สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำเทคนิคการสร้างแบบทดสอบโดยใช้ Google Form นะคะ ซึ่งในขณะนี้ก็ได้มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะมีขั้นตอนการสร้างอย่างไรนั้น ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลย เริ่มแรกนะคะ เข้ามาที่หน้าหลัก Google นะคะ เราจะไปที่ Google Drive ของเราก่อน ไปที่มุมบนขวาค่ะคำว่า Google App นะคะ ที่จะมีสัญลักษณ์จุดๆแบบนี้นะคะ แล้วไปที่ Drive ค่ะ แล้วไปที่มุมซ้ายเลือกเมนูใหม่ มาที่ Google Form แล้วไปเลือกที่แบบฟอร์มเปล่านะคะ แล้วเราก็จะเจอหน้าต่างการสร้างแบบทดสอบแบบนี้เลยนะคะ ก่อนจะเริ่มสร้างแบบทดสอบนะคะ เราไปกำหนดการตั้งค่ากันก่อนนะคะ ไปที่มุมบนค่ะ เลือกการตั้งค่า แล้วดูการตั้งค่านะคะ ให้เราเลือกทำเป็นแบบทดสอบ การเผยแพร่คะแนนนะคะ ก็จะเป็นการส่งทันทีหลังจากส่งคำตอบ และเราสามารถกำหนดให้ผู้ตอบนะคะ เห็นคำตอบที่ผิด หรือว่าเห็นคำตอบที่ถูกได้นะคะ และการมีค่าคะแนน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าคะแนนนะคะสำหรับการตั้งค่าตอบกลับนะคะ จะเป็นการรวบรวมที่อยู่อีเมล และก็จำกัดให้นักเรียนตอบได้เพียงครั้งเดียวค่ะ และส่วนของงานนำเสนอนะคะ เราสามารถแสดงแถบความคืบหน้า และการสับเปลี่ยนของข้อคำถามได้นะคะ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าของค่าเริ่มต้นค่ะ จะมีการตั้งค่าแบบฟอร์ม และค่าเริ่มต้นของคำถามนะคะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ให้เราไปสร้างคำถามได้โดยคลิกที่มุมบนนะคะที่คำถามค่ะ เราจะมาสร้างคำถามเพื่อให้นักเรียนตอบกันค่ะ ส่วนแรกให้พิมพ์ชื่อแบบทดสอบรายวิชาไปได้เลยนะคะ ลงมาด้านล่างค่ะ จะเป็นส่วนที่ให้เราเพิ่มคำอธิบายรายวิชาเข้าไปได้ และตรงนี้จะเป็นส่วนที่ให้นักเรียนกรอกที่อยู่อีเมลค่ะ ช่องต่อมานะคะ เราจะมาสร้างโดยให้นักเรียนใส่ชื่อและนามสกุลมาค่ะ และเราสามารถพิมพ์ชื่อและนามสกุล นักศึกษานะคะ โดยตัวเลือกนะคะ ให้เลือกเป็นคำตอบสั้นๆ ส่วนเฉลยตรงนี้เราจะไม่มีคะแนนให้นักเรียนนะคะ กดเสร็จสิ้น และเปิดคำว่าจำเป็น เพื่อให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามเข้ามานะคะ จากนั้นนะคะคัดลอกค่ะ แล้วเปลี่ยนจากชื่อนามสกุลตรงนี้นะคะ เป็น รหัส นักศึกษา ในส่วนการตั้งค่าก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเสร็จในส่วนที่ 1 แล้วนะคะ เราจะมาสร้างในส่วนที่ 2 กัน คลิกเพิ่มส่วนนะคะ ส่วนที่ 2 จะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เราสามารถตั้งชื่อได้เลยนะคะ ว่าเป็นข้อสอบวิชาอะไร และเพิ่มคำอธิบายรายวิชาได้นะคะ จากนั้นกดเครื่องหมายบวกที่ขวามือเพื่อเพิ่มคำถามนะคะ เราสามารถพิมพ์ตั้งคำถาม และเพิ่มช้อยตัวเลือกให้กับนักเรียนได้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นช้อยตัวเลือกนะคะ โดยที่ตัวเลือกเนี่ยสามารถมีกี่ตัวก็ได้ค่ะ แล้วแต่คุณครู Enter ลงมานะคะ ก็จะเป็นตัวเลือกที่ 2 เป็นข้อถัดไปนะคะ เราก็สามารถพิมพ์คำตอบของช้อยถัดไปได้เลยนะคะ ในส่วนของคำถามหรือคำตอบนะคะ เราสามารถเพิ่มเป็นรูปภาพได้ค่ะ เมื่อสร้างเสร็จสิ้นนะคะ ให้เราเลือกที่เฉลยคำตอบค่ะ จากนั้นเราสามารถกำหนดค่าการให้คะแนนนักเรียนได้ว่าจะให้ข้อละกี่คะแนนนะคะ แล้วเราก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องไว้ได้เลยนะคะ หากต้องการสร้างคำถามข้อถัดไป ให้เรากดเพิ่มสร้างคำถามเหมือนเดิมนะคะ และเราจะสามารถทำตามขั้นตอนเดินได้เลยค่ะ แล้วเรามาเลือกธีมเพื่อสร้างสีสันให้กับแบบทดสอบได้เลยค่ะ คลิกที่ถาดสีมุมบนนะคะ และเราสามารถเลือกสีเพื่อให้ธีมข้อสอบของเรานะคะ มีสีสันตามที่เราชอบได้เลยค่ะ และยังสามารถตั้งค่ารูปภาพไว้บนส่วนหัวสุดของข้อสอบของเราได้ด้วยนะคะ เรามาเลือกรูปได้เลยค่ะ เมื่อเจอรูปที่ถูกใจนะคะ ให้กดคำว่าแทรกนะคะ ส่วนบนสุดของข้อสอบเรา ก็จะปรากฏรูปที่เราเลือกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่นักเรียนจะเห็นข้อสอบของเราเป็นแบบไหนนะคะ กดเลือกแสดงตัวอย่างที่เป็นรูปดวงตาตรงนี้นะคะ ส่วนที่ 1 นักเรียนจะเห็นหน้าแรก ที่เป็นหน้าในการใส่ข้อมูลนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการรวบรวมอีเมล ชื่อนามสกุล และรหัสนักศึกษาของนักเรียนค่ะ และนักเรียนจะต้องตอบคำถามทั้งหมด จึงจะไปหน้าถัดไปได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการสร้างแบบทดสอบโดยใช้ Google Form ยังไงคุณครูก็นำไปทดลองใช้กันดูนะคะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ